บอลเลี้ยงข้าวทั้งทีก็ต้องรีบไปหน่อยดีกว่าเดี๋ยวคิวยาว
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงคืนนี้ มันก็ต้องคืนค่าอาหารที่พวกเราเคยจ่ายไปให้หมด
จะกินอะไรดีอ่ะ
นั่นดิ
นั่นดิเลือกไม่ถูกเลยน่ากินไปหมด
เฮ้ยไม่ต้องเลือกหรอกนะ เมนูก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ทำไม ก็บอสจะเลี้ยงอยู่แล้วนี่ คิดเยอะทำไมอ่ะ
เออ ฮะ อยากฟังข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายก่อน
ข่าวไลน์ก็ได้
ข่าวร้ายก็คือ บอสติดธุระมาไม่ได้แล้วว่ะ
ฮะติดธุระ
แล้ว อาหารที่เราสั่งไปเมื่อกี้มันเยอะมากเลยนะจะทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหล อ๋อได้ดิไม่ลืมหรอกเออเดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้แหละเจอกัน เออทุกคนพอดีฉันมีธุระด่วนอ่ะเดี๋ยวฉันต้องขอตัวไปก่อนนะ
เฮ้ย
โอ้ยดูมันทำดี
ไม่เป็นไร งั้นโบนัสก็เราสามคนหารกันก็ได้นี่
เออพลอย โบนัสอะไรหรอ
ก็ บอสให้ฉันช่วยจ่ายโบนัสของเดือนที่แล้วให้ทุกคนน่ะ แกต้องไปหาเพื่อนไม่ใช่หรอ ไปดิ
อ๋อ จริงๆก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นหรอก เอาเป็นว่าจ่ายโบนัสให้ได้เลยปะ
อืม ไม่รีบ งั้นเดี๋ยวให้จ่ายก็ได้นี่
พลอย เออ จ่ายเลยก็ได้นะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ไม่เยอะกว่าค่าอาหารที่พวกเราเคยหารกันจ่ายน่ะ
โอ้ย นึกว่าเรื่องอะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันโอนเงินค่าอาหารคืนพวกแกก่อนแล้วกัน
ก็ได้
เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ
ถ้าไม่อยากคืนไม่ต้องคืนก็ได้นะ
เออฉันคืนก็ได้เปิด คิว อาร์ code มาเลย
เฮ้
เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ จ่ายโบนัสให้ฉันได้ยังอ่ะ
ได้ดิ เรียบร้อย
อืมขอบคุณนะ ฮะ หนึ่งบาทนี่มันอะไรอะพลอย
ก็บอกแล้วไงว่าไม่เยอะ
นี่พวกแกรวมหัวแกล้งฉันเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะ
อ่าลืมบอกข่าวดีน่ะ ข่าวดีก็คือค่าอาหารมื้อเนี้ยบอสจ่ายไปแล้วแหละถ้านายจะไปก็ไปได้เลยนะ บ๊ายบาย สันดาน